เรามาทำผัดเปรี้ยวหวานใส่หมูสันในนิ่มๆค่ะ ก่อนอื่นเรามาใส่น้ำมันก่อนเลยค่ะ เปิดเตา พอน้ำมันร้อนแล้วเราเอากระเทียมลงค่ะ ผัดกระเทียมให้เหลืองก่อน เทียมเราเริ่มเหลืองแล้ว เอาหมูลงเลยค่ะ พอเราผัดหมูสลดแล้วนะคะ เราเอาเครื่องปรุงลงเลยค่ะ ซอสฝาเขียว น้ำตาลทราย ซอสหอย ให้เข้ากัน เราเอาแตงกวาลงก่อนเลยค่ะ แตงกวามันจะสุกยากหน่อย น้ำมันแห้งเติมสักนิดนึงค่ะ พอแตงกวาลงเราปิดฝาพักไว้ก่อนสักสองนาทีค่ะ อ่า ครบสองนาทีแล้ว เปิดฝา เอาพริกใส่เลยค่ะ พริกสามสี สับปะรดใส่เลยค่ะ มะเขือเทศกับหอมหัวใหญ่ลงเลย ซอสมะเขือเทศลงเลยค่ะ ผงปรุงรสค่ะ ใส่คนให้เข้ากัน อ่า ปิดฝาไว้ก่อนค่ะ สักสามนาที อ่า เรามาดูกันค่ะ อ่า ได้แล้วค่ะ ตอนนี้ผัดเปรี้ยวหวานของเราสุกแล้วค่ะ ใส่ถ้วยเลย เสร็จแล้วปิดเตาค่ะ วัตถุดิบก็จะมีเนื้อหมูสันในหั่นแล้ว สับปะรดหั่นแล้วค่ะ แตงกวา พริกหยวกสามสี มะเขือเทศกับหอมหัวใหญ่ กระเทียมสับหยาบ เครื่องปรุงที่จะใส่ในผัดเปรี้ยวหวาน น้ำมันพืชสองช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรมสองช้อนโต๊ะ ซอสฝาเขียวสองช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายสองช้อนโต๊ะ ซอสมะเขือเทศสามช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสหนึ่งช้อนชาถ้าใครชอบทำอาหารเหมือนแม่ ช่วยกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ